พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเป็นผู้แทนพระองค์ในการสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอินเนื่องในเทศกาลตรุษจีน พระราชพิธีสังเวยพระป้ายตรงกับวันไหว้ของจีนพระป้ายที่ประดิษฐานมีอยู่สองป้ายคือพระป้ายที่เป็นพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถจารึกไว้เป็นภาษาจีนบนแผ่นไม้จันทร์ปิดทองขอบไม้จันทร์จำหลักลายจีนพระป้ายทั้งสองคู่ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลายลงรักปิดทองตั้งอยู่ณท้องพระโรงกลางพระที่นั่งเวหาสจำรูญ นายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานมอบจักรยานพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคันให้แก่เด็กนักเรียนที่ยากจนและด้อยโอกาสที่จำเป็นต้องใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปเรียนหนังสือเนื่องจากมีที่พักห่างไกลซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงมีพระประสงค์ให้เด็กและเยาวชนของประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเมตตาห่วงใยเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกล นายประยูร รัตนเสนีประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนางมีนารัตนเสนีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอบางปะอินประกอบด้วยบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่ แปด ตำบลบางเลนของนางสาวภัทราวดีกาญจนวรกุลบ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสอง หมู่ แปด ตำบลบ้านเลนของนายยงธนลาประเสริฐและบ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ สอง ตำบลบางประแดงของนางสาวนวรัตน์ยมดิษฐ์ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยังเป็นประธานมอบบ้านรวมน้ำใจให้กับนางเมตตาโรจนประดิษฐ์หมู่ สาม ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยาหลังจากได้รับพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องจากถูกฟ้องขับไล่ออกจากที่ดินทำให้ได้รับความเดือดร้อนประกอบกับครอบครัวยากจนไม่สามารถหาที่อยู่ใหม่ได้ ล่าสุดนางเมตตามีที่พักอาศัยเรียบร้อยแล้วโดยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันก่อสร้าง นายกลินสารสิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดงานตรุษจีนกรุงเก่า อยุธยามหามงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างยิ่งใหญ่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริเวณถนนนเรศวร ภายในงานมีการจัดขบวนแห่รถบุพชาติ จาก ร้อยแปด ศาลเจ้าให้ประชาชนได้รับชม พร้อมทั้งนำกระถางธูปจาก ร้อยแปด ศาลเจ้ามารวมกัน ให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะ มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยจีน การเชิดสิงโตและมังกร การออกร้านจำหน่ายอาหารและสินค้ากว่า สามร้อย ร้านค้า ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานคิกออฟ โครงการคลองสวยน้ำใส คนไทยมีความสุข ตามที่กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ สั่งการให้เร่งดำเนินการ เพื่อลดปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และแก้ปัญหาภัยพิบัติที่เกิดซ้ำซาก โดยได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนทั้ง สิบหก อำเภอ ร่วมกันกำจัดผักตบชวากว่า สามแสน ตัน ซึ่งจะให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมนี้ พลตรีนเรนทร์สิริภูบาล รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมคณะทหาร ร่วมฝึกอำนวยการด้านบรรเทาสาธารณภัย พร้อมเยี่ยมชมการสาธิตการแสดงยุทโธปกรณ์ ด้านการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการจัดการสาธารณภัยต่างๆ ระหว่างทหารกับเจ้าหน้าที่ของจังหวัด ทั้งด้านการสื่อสาร การป้องกันเหตุ การปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือ การให้การรักษาพยาบาล และการชดเชยภายหลัง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานรับฟังผลสรุปการขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปการเกษตร ของหน่วยงานในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคกลาง ประกอบด้วย จังหวัดลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี และอ่างทอง พร้อมแสดงความเป็นห่วงพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้ง จึงกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และเป็นไปอย่างทันท่วงที เพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดพร้อมกันนี้ยังย้ำให้หน่วยงานในสังกัดนำนโยบายการช่วยเหลือเกษตรกรเข้าไปช่วยเหลืออย่างจริงจังอีกด้วย วังช้างอยุธยาแหล่พเนียด จัดพิธีทำบุญครบรอบ ยี่สิบ ปีของการก่อตั้ง โดยนิมนต์พระสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับช้างและคนเลี้ยงช้าง สำหรับวังช้างอยุธยา เริ่มต้นจากการช่วยเหลือช้างเร่ร่อนในกรุงเทพมหานครเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จากนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของปางช้างอีกหลายแห่ง ปัจจุบันวังช้างอยุธยามีช้างในการดูแลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เชือก มีลูกช้างที่เกิดใหม่ในช่วงตลอด ยี่สิบ ปี ถึง เจ็ดสิบสอง เชือก หลายเชือกผ่านกิจกรรมและงานพิธีสำคัญของจังหวัด ล่าสุดกลายเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดไปแล้ว นายกองเอกประยูรรัตนเสนี ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประกอบพิธีคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงความสำคัญของการจัดตั้งหน่วย และร่วมสดุดีต่อวีรกรรม คุณงามความดีของอาสารักษาดินแดน ที่เสียสละชีวิต แรงกายและแรงใจ สร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม ถือเป็นกำลังพลภาคประชาชนที่สำคัญ ในการปฏิบัติงานร่วมกับส่วนราชการ ฝ่ายปกครอง ทหารและตำรวจ ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม และความมั่นคงของประเทศ นายเรวัตประสงค์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดงานวันข้าวโพดเทียนที่หมู่สาม ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา ตามโครงการผลิต การแปรรูป และเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยที่มีศักยภาพทางการตลาด เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรให้สูงขึ้น โดยข้าวโพดเทียนพันธุ์บ้านเกาะ เป็นข้าวโพดที่ได้รับความนิยมบริโภคมาก เนื่องจากมีความอ่อนนุ่ม ไม่ติดฟัน มีรสชาติหวานเล็กน้อย ขนาดเหมาะมือ เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีชื่อเสียงของตำบลบ้านเกาะ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้การปลูกข้าวโพดเทียนยังเป็นการส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย พลโทกมลเพิ่มกำลังพล หัวหน้าคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามความเหมาะสมและจำเป็นของแผนงานโครงการในระยะเร่งด่วน ภายใต้งบประมาณกว่า สิบสอง ล้านบาท เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนรวม ห้า โครงการ พบว่าโครงการแก้มลิงหนองหวาย อำเภอบ้านแพรก ที่ชลประทานเสนอ สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำช่วงภัยแล้ง และเป็นเส้นทางการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ยังเชื่อมโยงไปยังโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายขจรศักดิ์เจริญโสภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดโครงการเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิต การตลาดสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัย ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรที่เน้นการปลูกพืชไร้สารพิษ เพื่อให้เกษตรกรได้พบปะ และเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ หาแนวทางในการพัฒนาสินค้าเกษตร ทั้งด้านการผลิต การแปรรูป การตลาด ตลอดจนเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายการตลาด ระหว่างผู้ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย กับสถานที่จำหน่ายสินค้าเกษตร พลตำรวจโทสุทธิพวงพิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดึงผู้ขับขี่รถตุ๊กๆรับจ้าง เข้ารับการอบรม และจัดระเบียบการให้บริการ ซึ่งเป็นไปตามข้อห่วงใยของรัฐบาล เกี่ยวกับการให้บริการผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว เนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองท่องเที่ยว มีรถตุ๊กๆเป็นยานพาหนะหลักในการให้บริการนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตัวเมืองที่มีอยู่กว่า สี่ร้อย คัน ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือให้ผู้ขับรถตุ๊กๆโดยสารดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีนำนักท่องเที่ยวไปส่งยังจุดหมายปลายทางและไม่เรียกเก็บค่าโดยสารเกินราคาเพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
เมื่อวันแถลงข่าวตรุษจีนกรุงเก่าอยุธยามหามงคลครั้งที่สิบที่ผ่านมาที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ งานเขาใหญ่จริงๆนะครับ มีผู้ร่วมแถลงข่าวเยอะถึงแปดคน ไหนจะผู้ร่วมงานที่แต่งตัวเป็นสาวหมวยหน้าตาจิ้มลิ้มเรียกเรตติ้งจากสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีแล้วก็การแสดงโชว์สุดตื่นเต้น แน่นอนละครับว่าเมื่อพูดถึงงานตรุษจีนไฮไลท์ก็ต้องอยู่ที่การเชิดสิงโตและมังกรซึ่งในงานแถลงข่าวก็ได้เอามาแสดงโชว์ให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะการเชิดมังกรที่มีการเชิดกันอย่างเมามันจนทำให้พ่อเมืองเจี๊ยบของเราทนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหวเกิดคึกคักคันไม้คันมือขึ้นมาก็เลยต้องขอลองดูบ้างลองไปดูสิครับว่าฝีไม้ลายมือการเชิดมังกรของพ่อเมืองของเรา เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ เป็นไงล่ะครับถือว่าแจ่มไหม เอาเป็นว่างานตรุษจีนปีหน้าศาลเจ้าไหนขาดลูกมือเชิดมังกรก็เรียกพ่อเมืองเจี๊ยบของเราไปเสริมทีมได้นะครับ เจ้านาย
Wow.